สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับ อันนี้ก็อยู่กับ Pet Simulator X นะครับ อัปเดตของ Pixel World นะครับผม โลกแห่ง Pixel นั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ก็จะมีอัปเดตทางด้านของไข่ไข่ใหม่นะครับผม อันนี้พี่ก็นี่ที่พี่ได้มา ไข่ใหม่พี่ก็ทำการสุ่มไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีไปโลกใหม่ แล้วก็สุ่มไข่ทำ dark matter จะมี damage เท่าไหร่บ้างนะครับผม โอเค intro มาโอเค วิธีไปโลกใหม่นะครับผมก็มาที่ประตูของทางด้าน Tech World เลยครับผมก็จะเป็นในโลกของสุดท้ายนี้ใช่ไหมสำหรับคนที่ยังไม่ผ่าน ก็ต้องทำภารกิจก่อนนะครับ ในการที่จะใช้ประตูอันนี้ มันก็จะมีภารกิจแรกคือตีกล่องตรงนี้ สิบ กล่อง แล้วก็ตีอันที่สองก็จะเป็น drop ถุง ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็ภารกิจที่สามมันก็จะเป็นทางด้านของทำ dark matter สามตัวประตูมันก็จะเปิดออกนะครับผม ประตูไปโลกแห่งความว่างเปล่านั่นเอง The Voice พี่อ่านเสียงถูกหรือเปล่า มันจะไปโลกแห่งความว่างเปล่านะครับ ก็มาทางนี้เลย ปึ๊บ นี่ไป มันก็จะเป็นโลกแห่งความว่างเปล่าตรงนี้เลยครับผม นี่ครับโลกแห่งความว่างเปล่า แล้วเราก็ลงบนไดนี้มาครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะไปยังไง มาที่โลกนี้เลย ส่วนสำหรับใครที่ปลดล็อกแล้วก็มาเลยครับนี่ครับ มันจะอยู่ตรงธนาคารเห็นไหมจะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็คือโลกใต้น้ำนี่ครับ จุดมุ่งหมายของเราคือหมายเลขสองตรงนี้ โลกใหม่ โลกใหม่ของเราหมายเลขสองคือโลก Pixel World นะครับผม เราก็เดินเข้าไปเลยครับผม โลก Pixel World นี่เลยโลก Pixel World โอเค ไปเลยครับผม ปึ๊บ ตอนอัปเดตมารู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะมี bug นะครับผม ทำให้สุ่มได้ mythic รัวๆเลย นี่ครับสัตว์ใหม่มาประมาณนี้เลยครับผม นี่ นี่สัตว์ใหม่มาปึ๊บ เป็นไงครับผมโอเค แล้วก็จะมีก่อนจะสุ่มไข่แต่ละอันก็ต้องปลดล็อกก่อนนะครับผม ปลดล็อกนี้เดี๋ยวพี่จะตัดไปที่ตอนที่พี่ stream เลยนะครับผม พี่ได้อัดคลิปวิดีโอไว้ว่าใช้จำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นทางด้านการสุ่มไข่ สุ่มไข่นั้นจะเป็นตอนที่มัน bug นะครับ มันก็จะออก mythical รัวๆเลย ออกแบบไม่ยั้งไม่หยุด ออกมาแบบเยอะมาก โอเคแล้วก็จะมีตอนท้ายนะครับ น้องๆถามว่า damage มันเท่าไหร่ มันก็จะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ว่ามันจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ ไปกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มปลดไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับคลิปตอน stream กันเลยนะครับ ไปพี่เคนผมขอบาสได้หมุย มีกล่องให้ฟาร์มใหม่เหรอ โอ้ กล่องโคตรเยอะ <laughs> สำหรับคนฟาร์มไอ้นี่เลยนี่หว่า หนึ่ง บี โอเค เราไปสุ่มเลย เราไปสุ่มดูสัตว์ใหม่ เลือกกล่องใหม่โคตรเยอะ สำหรับสาย เอ เอฟ เค เอ๊ะ แต่กล่องเก่ามัน โอ้โห แล้วอย่างนี้ของก็ตกโคตรเยอะดิวะเนี่ย โอ้ ค่าปลดโคตรเยอะ ไม่เป็นไร ตังค์เยอะ <laughs> โอเค ไอ้นี่ ไอ้นี่ปลดปะวะ เอ้า เทียร์เพิ่ม เป็นแปดร้อย เทียร์ก็เพิ่มเป็นแปดร้อย ไข่พิกเซล เฮ้ย มีแมว สุ่มดิครับ เจ็ดสิบทีราคาตก <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผิดอัน ชั่วโมงหนึ่ง สุ่มไปเลยชั่วโมงหนึ่ง เที่ยงคืนพอดี สุ่มธรรมดาก่อนแล้วกัน โกลใช้เยอะปะ โกใช้เท่าไหร่อ่ะ บางอ่ะ มองไม่เห็น ฮัลโหล <laughs> ถอยหน่อย สกาย บอม มองไม่เห็นราคาตู้ ถอยหน่อย ถอยหน่อย เท่าไหร่วะนะ <laughs> มองไม่เห็นแขนบัง เจ็ดสิบเอ็ม ตู้โกเท่าไหร่วะ ใครบังวะ คาราเลน คาราเลน ตัดเลี้ยงบัง <laughs> โอ้โห mythic ออกโคตรง่าย เฮ้ย สัตว์คุ้นๆ เฮ้ย mythic ออกอีกแล้ว กำลังบั๊กปะวะ <laughs> สุ่มยาวๆดิ เฮ้ย ถามจริง <laughs> ต้องรีบสุ่มแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย แลมโบ <laughs> เซิร์ฟบั๊กเหรอวะ เฮ้ย บางทีมันก็ออกง่ายไป เกิน เฮ้ย <laughs> เฮ้ย <laughs> แจก mythic เลยพี่มาขนาดนี้ไม่แจกครับวันนี้ไม่แจก What <laughs> คาราเลนได้แบบพี่ป่ะวะ ต้องเปิดช่องแชทดูหน่อยละ เฮ้ยคาราเลนก็ได้ เอ้ย ถ้า เจ็ดสิบ เอ็ม เดี๋ยวลองสุ่ม เจ็ดสิบ เอ็ม ดิ Epic กับ Legend เหรอ พี่อย่าออกนะ <laughs> เดี๋ยวพี่เอาตัวเด็กเฝ้าเซิร์ฟไปก่อน เฮ้ย บัก <laughs> ไข่ที่พี่สุ่มมันมีแค่ epic โอ้โห มาคู่ อย่างเอา ราคาน่าจะไม่แพงรอบนี้ เกมพาร์ทเปล่าอ่ะ แค่มันอยู่โลกอะไรอ่ะ อยู่โลกล่าสุดเลยครับผม เฮ้ย เกิน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม เอาไอ้นี่ออกก่อนดีกว่า เอาแต่ mythic ก่อน <laughs> ที่เหลือไว้ค่อยทีหลัง โอเค ปึ๊บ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  โอเค สุ่มโกเดี๋ยวเพชรหมด สุ่มธรรมดาเนี่ยแหละ บาสหน่อย ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวมันบั๊ก เฮ้ย เกิน ดีนะฟาร์มเงินไว้เยอะ หวานละวันนี้ โอ้โห มาคู่ เซฟปกติก็ได้ mythic บ่อย ใช่มันบั๊กอยู่ เราต้องรีบสุ่มตอนนี้นะ แนะนำ เดี๋ยวพี่ว่าเขาจะต้องแก้ ใครตอนนี้มีสุ่มเลยนะ ใครเนี่ยโหดเลยอ่ะ ไม่ต้องรอพี่แจกแล้ว โหดได้เลย ก่อนที่เขาจะแก้นะ รีบมาสุ่มกันนะครับผม เกินปุย <laughs> ต้องแมวออกแล้วปะ ต้องรีบไปแล้ว แนะนำให้มาสุ่มนะครับผม เพื่อแฮกแคทออกง่ายด้วย แมวต้องมาแล้ว รัวรัว คือมังกรมันเหมือนตัวอะไรวะแดงๆเนี่ย คล้ายๆตัวเก่า หรือเปล่า มารัวๆนะครับผม damage มันเท่าไหร่อะครับพี่ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะลองไปทำเป็น dark matter ด้วยเพราะได้เยอะขนาดนี้น่าจะลองทำได้ ลองทำแบบครึ่งชั่วโมงได้ สี่ศูนย์สี่ Demon เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะแก้แล้ว <laughs> มีมีแค่ game pass ลักแค่อันเดียวเองนะ ใช่อ่ะ เฮ้ย มารัวๆ คล้ายๆ สี่ศูนย์สี่ แบบร่างปกติ ดูดิ ดูหน้าจอพี่ดิ ดีนะพี่ฟาร์มไว้เยอะเงินน่ะ คิดถูกแล้วที่ฟาร์มเงินไว้เยอะ โอ้โหย ถ่ายรูปเลย <laughs> สามตัว <laughs> มันคือ demon บอกเลย <laughs> มัชเชอรี่พี่ก็เต็มด้วยอ่ะ หลายคนบางคนเต็มยัง มัชเชอรี่เปิดไข่ ดวงมาเลยดีหน่อย ชอบจังเลยเวลาเกมบั๊กแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ต้องแจ้งทางเกมแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยแจ้ง เดี๋ยวค่อยแจ้ง พี่ครับตัวทำคีระมาครับ ใช่เหรอ ตัวทำคีระมา เดี๋ยวกัน ไม่เป็นไร ไม่รีบ เดี๋ยวไว้สุ่มทีหลัง ตอนนี้เราอยู่กับ Simulator X ให้เต็มที่ก่อน ขี้เกียจไปเล่นจอ เอ เอฟ เค มาดี ผมออกแต่ Legend ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ game pass ไข่ด้วยหรือเปล่านะ ไอ้มัชเชลโอ้โหมาอีกแล้วสามตัวติด ผมออกแต่ legend กระเป๋าเหลือๆไม่ออก rainbow เลยเหรอ สุ่มโกมันเปลืองไปอ่ะ ตังอ่ะเสียดายตัง มาเหอะแมวแฮกเกอร์ออกคา stream สักรอบเหอะมาวันนี้ยาวๆจนกว่าตังจะหมดอะมา มัน bug ขนาดนี้นะต้องอยู่สุ่มจนกว่าตังจะหมดอะ พี่อยู่โลกอะไร เฮ้ยหัว legend rainbow ห้าบาท ราคาอ๋อราคาวันแรกอะดิ อาจจะมีคนไม่มาเปิดไข่อะรับซื้อเลยอะ พวกคนมีตังค์ พี่ไปยังไงไปที่ไว้อะ ไอตรงทางแยกมิติ มันจะมีทางเดินมาอยู่หาดูเดินหาไม่ยาก พี่ลองบ่อยให้มันเปิดทั้งคืนสิตื่นมาน่าจะได้ ไม่ไม่พี่ก็อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวพ่อกระเป๋ามันเต็มด้วยล่ะ เพราะว่าพี่ยังไม่ขาย เดี๋ยวจะให้ตัวเด็กทำ dark matter ด้วยคนละหกตัว แต่เดี๋ยวจะไปลอง damage ก่อนว่ามันจะเท่าไหร่ ได้เวลาเล่นใช่ บอกเลยว่าสุด อัปเดตนี้ ตึ๊ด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  มารัวๆ ร้อยทีได้ครับถ้าทำ dark อ๋อ พี่ทำได้ยังวะ <laughs> ไม่สต็อกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยขายราคาตกๆขายได้อยู่ แบบ อาร์ บี ห้าสิบเจ็ด ที <laughs> ไปไงครับ ไปไง เดินไปตรงทางแยกไว้อะ โลกมิติอะ ผ่านประตูตรงเทคเวอร์ อ้าวอัปเดตแล้วเหรอใช่ กำลัง bug ด้วยแนะนำให้มาสุ่มเลย <laughs> mythic ออกรัวๆบอกเลย พี่นี่ได้สามแถวสองรอบเลย มาแล้ว rainbow เฮ้ยน่าจะทำ dark ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวลองไปทำ dark ครึ่งชั่วโมงดูดีกว่าแต่ต้องไปรวมก่อน มี rainbow หกตัวยังวะ เออ มีสองตัว เอ้านี่ไง มัน shutdown เซิร์ฟแล้วทุกคน <laughs> น่าจะหาย bug แล้ว โดน shutdown เซิร์ฟ <laughs> แมวยักษ์มาจะกรีดลั่นบ้านครับ โดน shutdown เซิร์ฟแล้ว น่าจะแก้ bug <laughs> แก้แล้วชัวร์ <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> แก้แล้วเนี่ย ไม่ออกเลยจบแล้ว <laughs> แก้แล้วจริงด้วยใช่ปะแก้แล้วดิไม่ออกเลย เนี่ยพี่ไม่ออกเลยแก้แล้ว ยังก็บ้าและออกแต่ legend <laughs> เอ้ยมาว่ะยังมาอยู่รอดูรอดู อาจจะปรับนิดหน่อย ผมโดนแบนหนึ่งวันทำอะไรผิดไม่รู้ใครแบนวะ ผมได้แมวยักษ์ จัดไป เอาไปขายเลย เออไหนๆหลุดแล้วไปสุ่มตัวอีออกง่ายมาก มัน shutdown เซิร์ฟไปแล้วอ่ะ อาจจะแก้แล้วด้วย รู้สึกว่าออกยากกว่าเดิม ใช่ออกยากกว่าเดิมไม่รัวแล้วไม่รัวเหมือนเมื่อกี้ละ แต่ก็ยังออกอยู่นะแต่ว่าไม่รัวเหมือนเมื่อกี้ ของผมยังไม่แก้เลยอ่ะ มือถืออย่างแหลก เอาคาราเลนไม่ได้สุ่มเหรอ อ๋อ ซุ่มอยู่ เนี่ยมันไม่ออกเลยแก้แล้ว ออกน้อยกว่าเดิม <laughs> ก็แก้ไวไป ได้ เฮ้ย ก็ยัง มันก็ก็แก้นะ แก้แล้วล่ะ เพราะว่ามันออกยากกว่าเดิมละ ตัดใหม่ขายกี่เวทคุ้ม ไม่รู้ว่ามันตัวละห้าบาทมั้ง rainbow อะอัปเดตแล้วหรือ ใช่ อัปเดตมันเหมือนเซิร์ฟ bug สิบนาทีด้วย มันเพิ่ง shutdown เมื่อกี้ สุ่มออก mythic รัวๆ อาจจะมี shutdown รอบสองนะพี่ว่ามันก็ยังได้อยู่นะ <laughs> เออ มี game pass อะไรใหม่ป่ะวะลืมดู โอ้โห สัตว์อย่างเท่ของเก่านี่ว่ะ game pass ใหม่ไม่มี โอเค สุ่มต่อ ไปเอ่ย หาไม่เจอ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ หาไม่เจอครับ ทำไมหาไม่เจอวะ damage เท่าไหร่ เฮ้ย ร้อยหกแปด <laughs> โอ้ แต่ buff โคตรกาก ร้อยหกสิบแปด